คู่สามีภรรยานี้ใช้คำว่าแบ่งปันจนคนอยากเห็นแก่ตัวขึ้นมาทันที ทั้งสองชื่อคาริซากับริก เป็นคู่ที่รักกันประหยัดจนประหยัดเงินได้หลายบาท ทั้งสองจะอาบน้ำพร้อมกันเพื่อประหยัดไฟในการเปิดน้ำ แชมพูหลังขึ้นฟองฝ่ายหญิงจะแบ่งฟองให้ฝ่ายชาย ที่โกนขนมีแค่อันเดียว หลังเธอโกนรักแร้สามีจะเอาไปโกนหน้าต่อ ที่แคะหูทั้งสองจะใช้ครั้งละอันแบ่งกันใช้คนละฝั่ง ที่ดับกลิ่นมีแค่หลอดเดียว และแต่ละคนปัดได้แค่หนึ่งปาดต่อครั้ง ไม้แปรงฟันมีแค่อันเดียวเพื่อที่จะได้แบ่งกันแปรง ที่ขาดฟันก็ไม่แพ้กันหนึ่งเส้นต้องแบ่งกันขาดให้คุ้มเส้น ของกินก็ต้องกินกันอย่างยุติธรรม ไข่ก็ต้องแบ่งให้เท่ากัน เขียนชื่อทำเครื่องหมายแสดงความเป็นเจ้าของ ขนมที่เธอใช้เงินซื้อเองใส่ในตู้ล็อกซ่อนกุญแจไว้ การไม่ให้สามีเอาไปแอบกิน แต่บางครั้งเธอใจดีแบ่งให้เขากินชิ้นหนึ่ง ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำกดชักโครก แต่ละคนจะต้องขีดนับครั้ง จะได้แบ่งกันจ่ายค่าน้ำได้ถูก